มีอยู่ไม่กี่ต้นนะครับผม ต้นเล็กๆเปลือกบางๆนะครับ เปลือกบางนิดเดียวนะครับผม เปลือกบางนะครับดูนะครับ เปลือกบางนิดเดียวนะครับ กรีดเหมือนกันนะครับเหมือนกันกับต้นเปลือกหน้านะครับ วิธีการกรีดนะครับผม ฝนตกนะครับน้ำเต็มถ้วยนะครับ ฝนตกหนักเมื่อวานนี่นะครับต้นเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ยางอายุมันได้นะครับผม ก็จำเป็นต้องเปิดนะครับ กรีดง่ายนะครับ เพียงแต่เรารักษาระดับ มีดนะครับให้คงที่ครับผม มือต้องนิ่งนะครับคือต้นเล็กนะครับ มือนะครับเราอย่าเคว้ไปเคว้มานะครับมือต้องนิ่งนะครับผมคือต้นเปลือกบางๆต้นเล็กนะครับ แต่ก็มีวิธีไล่วิธีนะครับ เทคนิคนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่เข้าเกณฑ์นะครับผม ถ้ามือเรานิ่งนะครับอย่าเคว้ไปเคว้มานะครับ ต้องใจเย็นๆครับผม นี่ครับ พอฝนตกง่ายนะครับน้ำยางมันก็ดีขึ้นมานิดนึงนะครับผม ครับก็นี่นะครับมาคิดให้ดูเลยครับผม ครับก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม